ทุกคน ศิริราช 9 มงคล
สวัสดีครับแฟนรายการรวยหุ้นทุกท่านครับวันนี้ในช่วงรวยสุขภาพนะครับผมไม่อยากให้แฟนรายการเครียดมากนะฮะเวลาเราติดตามหุ้นเนี่ยถ้าหุ้นมันตัวแดงนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับตัวแดงเดี๋ยวมันก็ต้องตัวเขียวหุ้นมีขึ้นมันก็ต้องมีลงก็เป็นไปตามวัฏจักรของหุ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เครียดแล้วโอ้โหมีอาการปวดหัวลองสังเกตตัวเองดูนะฮะว่าเอ๊ะนี่เป็นอาการบ่งชี้หรือเปล่าว่าคุณกำลังจะเป็นไมเกรนวันนี้พูดคุยกับนายแพทย์พงศกรตนายพงศ์อายุรแพทย์ระบบประสาทประจำโรงพยาบาลวิภาวดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
แฟนรายการรวยหุ้นครับคุณหมอครับบางคนบอกเครียดหนัก หุ้นร่วงหุ้นตก เครียดจนเป็นไมเกรนครับคุณหมอครับ
ครับ
เรื่องของสาเหตุของไมเกรนนี่มาจากอะไรบ้างครับคุณหมอ
สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบนะครับแต่เชื่อว่าสมองเนี่ยมีความไวในการรับรู้ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้มีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับที่รอบๆหลอดเลือดแดงจากนั้นหลอดเลือดแดงเนี่ยก็จะมีการขยายตัวเวลาปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยโดยทั่วไปจะทราบอยู่แล้วว่าจะมีเริ่มจากปวดศีรษะหนึ่งข้างนะครับตำแหน่งที่ชอบเป็นบ่อยก็จะมีกระบอกตา
ครับ ครับ ครับ
ขมับหน้าผากนะครับต้นคอท้ายทอยนะครับแล้วเวลาปวดเนี่ยก็จะมีลักษณะปวดตุบๆนะครับตามจังหวะการเต้นของหัวใจแล้วมักจะปวดรุนแรงมากนะครับจนไม่สามารถทำงานได้
ครับ อืม
บางครั้งก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็รำคาญสิ่งแวดล้อมทุกประสาทสัมผัสเลยไม่ชอบแสงไม่ชอบเสียงไม่ชอบกลิ่นนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงการกระเทือนด้วย
กระเทือนยังไงครับคุณหมอ
เช่นเวลาขยับศีรษะหรือว่ามีร่างกายมีกิจกรรมก็จะทำให้ปวดมากขึ้นนะครับ
ครับความเครียดส่งผลทำให้เป็นไมเกรนไหมครับ
เป็นปัจจัยกระตุ้นนะครับคือปัจจัยกระตุ้นของไมเกรนมันมีมากมายถ้าแบ่งง่ายๆเป็นปัจจัยภายในร่างกายกับภายนอกร่างกายภายในก็คือกรรมพันธุ์กับฮอร์โมนช่วงเปลี่ยนแปลงในผู้หญิงเช่นช่วงมีประจำเดือนหรือว่าช่วงตั้งครรภ์หรือว่าทานยาเม็ดคุมกำเนิด
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยภายในส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่3อย่างอันที่1ก็คืออาหารเนี่ยก็คือเช่นพวกที่ประกอบของไทรามีนนะครับ
ครับ ครับ
เช่นช็อกโกแลตชีสนมนะครับพวกนี้
หมายถึงกินแล้วมันจะช่วยมันจะทำให้
กระตุ้น
ปวดมากขึ้นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับเป็นตัวกระตุ้นไมเกรน
แล้วถ้าคนที่ไม่ได้เป็นไมเกรนทานพวกนี้แล้วมันจะ
ก็จะไม่เป็น
อ๋อจะไม่เป็นต้องคนที่เป็นอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นอกจากอาหารจริงก็จะมีสภาพแวดล้อมด้วยที่กระตุ้นเช่นอากาศร้อนหรือว่าหนาวจัดนะครับอยู่ในสถานที่ที่มีแสงเสียงหรือว่ากลิ่นอันไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นน้ำหอม
ครับ
นะครับหรือว่ากลิ่นบุหรี่ก็ได้ส่วนปัจจัยร่างกายที่กระตุ้นที่คุณเป้พูดนะครับเมื่อกี้ก็จะมีความเครียดเนี่ยแหละครับเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
นะครับทำงานหนัก ขาดการพักผ่อนนะครับนอนไม่พอขาดอาหารก็จะกระตุ้นไมเกรนได้
ครับ เท่ากับว่าไมเกรนเนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้กระตุ้นว่ามันปวดขึ้นมาอีกเนี่ยเราทราบอย่างที่คุณหมอแจ้งเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของการสังเกตอาการตัวเองเบื้องต้นแหละครับว่าเอ๊ะนี่ปวดหัวธรรมดากับเนี่ยเราเริ่มที่จะเป็นไมเกรนเราสังเกตตัวเองได้ไหมครับคุณหมอ
จริงๆอาการก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนที่แจ้งไปแต่ว่าจะมีบางกลุ่มคนนะครับที่เราเรียกว่ามีอาการเตือนหรือว่าออร่า
ครับ ครับ
เนี่ยจะพบได้ประมาณ 30%
ครับ
นะครับก็จะมี3อย่างที่พบค่อนข้างบ่อยอันที่1ก็คือเห็นภาพผิดปกติเช่นเห็นแสงระยิบระยับลอยมานะครับหรือเห็นรู้สึกว่ามีดำๆลอยไปลอยมาก็ได้หรือว่าตาพร่ามัวนะครับอันที่2จะเป็นความรู้สึกผิดปกติเช่นชาครึ่งซีกนะครับ
ครับ
หรือว่ารู้สึกร้อนๆเย็นๆครึ่งตัวก็ได้อีกอันนึงเป็นการใช้ภาษาผิดปกติ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาการนำหรือว่าออร่าก่อนที่จะปวดหัวไมเกรนได้
หมายถึงเราพูดคำสลับกันอย่างเงี้ยเลยครับคุณหมอเป็นคอหมุนอะไรเงี้ย ใช่ไหม <laughs> ผมก็จะถูกไหมว่าใช้ภาษาผิดปกติคือใช้
ใช่ก็คือเหมือนสื่อสารไม่สื่อสารผิดปกติไปอาจจะนึกคำไม่ออกก็ได้
โอ้ เหมือนคนติดอ่างอะไรประมาณนี้ฮะ
หรือว่า ก็ได้ครับ
อ๋อก็ต้องลองสังเกตอาการตัวเองดูด้วย
ต้องลองสังเกตอาการ
ทานยาแก้ปวดพวกพาราพวกนี้ช่วยให้ดีขึ้นไหมครับคุณหมอ
ถ้าทานเร็วก็จะช่วยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมาหลายชั่วโมงเช่นเป็นวันแล้วเพิ่งมาทานอันนี้ก็จะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ละ
ครับ
ครับก็คือต้องรีบทานยาแก้ปวดเร็ว
อืม ครับ
นะครับ
ไมเกรนเป็นโรคที่เราต้องมาปรึกษาคุณหมอไหมครับหรือว่ามันสามารถหายเองได้ตามธรรมชาติถ้าเราไม่เครียดแล้วก็พักผ่อนเยอะ
ปกติวิธีการรักษาไมเกรนคือมักจะให้หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้รีบทานยาแก้ปวด นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาการเป็นบ่อยมากเกินเช่นเดือนหนึ่งเป็นเกิน
ครับ
2-3 ครั้งอันนี้ควรจะปรึกษาแพทย์ จะได้มีการ ให้ยาควบคุมหรือยาป้องกันไมเกรนให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
ครับ
อันตรายถึงขั้นไหนฮะถ้าคนที่เป็นนานๆแล้วไม่ได้ไปหาหมอแล้วเป็นเรื้อรังเนี่ยครับ
ถ้าเป็นเรื้อรังเนี่ยจะมีผลต่อหน้าที่การงาน
ครับ
นะครับทำให้ปวดแต่ละครั้งก็ทราบอยู่แล้วปวดหนักมากทำงานไม่ได้ต้องลาพักงานต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นบ่อยๆจริงๆแนะนำว่าควรพบแพทย์จะได้ควบคุมให้มัน
แพทย์เนาะ
ความถี่น้อยลง
ครับรักษายังไงบ้างครับคุณหมอ
แล้วก็ปวดเบาลง ก็จริงๆถ้าเกิดมาปรึกษาแพทย์อาจจะให้ยานะครับเป็นการยาป้องกันไปเลย
ครับ
ครับแล้วก็ซักประวัติให้ละเอียดว่าเอ๊ะจะไม่เป็นโรคอื่นนะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เพราะมันอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้ครับคุณหมออยากให้คุณหมอฝากถึงแฟนรายการรวยหุ้นหน่อยฮะเพราะว่า <laughs> ผมเชื่อว่าแฟนรายการของเราเนี่ยมีความเครียดเป็นปัจจัยพื้นฐานเวลาดูหุ้นครับคุณหมอ
ครับ ครับถ้ามีความเครียดมากครับก
ครับ
็ หมั่นระบายความเครียดด้วยทางที่ถูกต้องเช่นไปออกกำลังกายหรือว่ารู้จักแบ่งนะครับเครียดก็เครียดเฉพาะในเรื่องงาน
ครับ ฮะ
ส่วนพอออกมาจากเรื่องงานก็ทำตัวตามสบายรีแลกซ์หน่อยครับจะได้ลดโอกาสการกระตุ้นไมเกรนครับ
ครับ แล้วเรื่องอาหารช่วยไหมฮะคุณหมออาหาร
เรื่องอาหารก็หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นไมเกรนนะครับ
มีอาหารพวกบำรุงสมองช่วยให้ผ่อนคลายรู้สึกดีขึ้นมีไหมฮะ
ก็มีนะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงก็ช่วยได้บ้างแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนมาก
ครับ
ครับ
นะครับเราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าสาเหตุเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดไมเกรนเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเครียดการพักผ่อนน้อยนะครับถ้าทราบแบบนี้แล้วเนี่ยใครที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับปัจจัยที่กระตุ้นดังกล่าวนะฮะหรือว่าถ้าเป็นนานๆแล้วเนี่ยคุณหมอแนะนำนะครับให้มาปรึกษาคุณหมอได้ก็มาได้นะครับที่โรงพยาบาลวิภาวดีเพราะว่าที่นี่ก็มีศูนย์สมองแล้วก็ระบบประสาทด้วยมาปรึกษาคุณหมอโดยตรงเลยก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับนายแพทย์พงศกรตนายพงศ์อายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาลวิภาวดีครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็มาติดตามในช่วงรวยสุขภาพแบบนี้ได้นะครับในรายการรวยหุ้นทุกวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่นะครับกับรายการรวยหุ้นทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ